สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการใช้ เครื่องมือที่มีชื่อว่า Jigsaw นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อบอสนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องเตรียมก็คือ Jigsaw ของเรานะครับแล้วก็ ตัวชิ้นงานนะครับที่จะตัด นี่ผมมีเป็นแผ่นสีขาวตัวนี้นะครับเป็นแผ่นไม้นะครับ เดี๋ยวจะมาตัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบมีดนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้เห็น โอเค ครับวิธีการใช้นะครับก็กดตรงนี้ เนี่ยตัวนี้มันจะทำงาน ก็ เดี๋ยวจะลองตัดเลยนะครับ เดี๋ยวโดนเหล็กวะ มองไม่เห็น
นี่ครับเช็คครับว่าโดนหรือเปล่า แล้วก็เล็งตามเส้นนะครับ ค่อยๆใช้มือข้างที่ถนัด เลื่อยมัน Jigsaw นี่ใช้ยี่ห้อโบ๊ทนะครับ ของดี นี่ครับ ถ้าเราตัดบ่อยๆขึ้นเราจะชำนาญแล้วเราจะตัดได้ไว แต่อันนี้มือใหม่อยู่ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ที่ได้
เดี๋ยว เช็คก่อนจะโดนเหล็ก
อ๋อนี่ครับ เราต้องมีการเช็คเรื่อยๆ ช้าจังวะ ต่อครับเมื่อกี้หลุด จากการโทรมา จะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้ว อันนี้จะตัดง่ายหน่อยครับเพราะว่าตัดตรง มันสามารถตัดโค้งได้ด้วย แต่ไม่ทำครับเพราะเราไม่ได้ตัด นี่ครับ อ๋อมันไม่ขาดครับมันเป็นพลาสติกเราต้องมาหักอีกรอบหนึ่งเพราะมันติดกาว
มันร้อนแล้วมันจะติด
อ๋อนี่ครับดูสภาพครับดูเนียนครับยังกับใช้เครื่องมืออย่างสูง
มาสาธิตอีก
อ๋อนี่ ต่อไปก็เป็นชิ้นเล็กครับ น่าจะตัดเป็นแล้วครับไม่ต้องอัดแล้ว
เอาจบอ่ะ
นี่ครับ ฝั่งนู้นเลย อีกฝั่งหนึ่งครับ พอดีขอบมันไม่สวยเลยต้องตัดทิ้งสองฝั่งนี่ฝั่งนี้ก็ตัดด้วย นี่เนียนมากเลยครับดู ความเนียน นี่ครับความเนียนของมัน เสร็จแล้วครับตัดง่ายๆแล้วเราก็เอาแผ่นนี้ไปทำความสะอาด แล้วก็เอามาใช้งานเอาไปเอาลืมกดอัด
เรียบร้อย
อ๋ออัดอยู่